แล้วก็ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่าง
ข้างล่างนี่คือถั่วแดง
มีถั่วแดงมีน้ำแข็ง
แกะดอกดอนแล้วก็มีน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมนะฮะเอาละรับประทานกันใหญ่เลยทีเดียว ขนมชนิดนี้ มีให้รับประทานอยู่เพียงที่เดียวนะฮะหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านอยากจะรับประทานแบบนี้นะฮะ ที่เดียวครับคือภูเก็ตครับ เอาละเราอึ้งละเราอึ้งละเป็นเรื่องแล้วนะฮะ
ผมตอบได้เลยไหม
เป็นเรื่องแล้วนะครับ
ผมตอบได้เลยไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องขอคอตอบแล้ว
เป็นเรื่องแล้วนะฮะ โอ้โหทุกคนร้องโอ้โหสบายมากเพราะฉะนั้นควรจะได้คะแนนเท่ากันนะ
ผมว่าถั่วแดงเนี่ยผมว่า
เอาละคำถามครับ ถามว่าขนมชนิดนี้ ชื่อว่าอะไรครับ โอ้โห
อันไหนฮะ
กระบี่นี่กำมือเลยฮะกอไก่นะครับนี่คือโอเอ๋ว
อันไหนครับ
หรือ ขอไข่นะครับ แปะเอ๊ งงนะครับ โอเอ๋วหรือว่าแปะเอ้งครับ โอเอ๋วหรือแปะเอ้ง นี่รับประทานได้นะที่ภูเก็ตอย่างเดียวคนภูเก็ตขนาดนี้หัวเราะกันคืนแล้วครับมันง่ายขนาดนี้นี่คือของดีแต่ละจังหวัดนะทุกจังหวัดบางจังหวัดอาจจะไม่รู้เรื่องก็จะมีความรู้นะและมีความภาคภูมิใจในแลกเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะฮะเราจะให้สองจังหวัดนี้ปรึกษาหารือไปเรื่อยๆนะและชมได้ทุกค่ำคืนแบบนี้นะทางช่อง9นะตามต่อพรุ่งนี้เลยนะครับยกสยาม